สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับในช่วงนี้เนี่ย bitcoin มีการดีดตัวขึ้นมาถึงโซน 37,000 ดอลลาร์ในภาพระยะสั้นแล้วนะครับแต่ว่ายังคงมีแรงขายถาโถมเข้ามาเป็นระยะระยะก็ยังคงเป็นไปตามในทิศทางการวางแผนในคลิปเมื่อวานนะที่ผมไม่ได้มองว่า bitcoin มีโอกาสที่จะยังไปต่ออยู่นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันเนาะว่าจะเอายังไงกับการที่ดีดตัวขึ้นมาแต่ยังมีแรงขายอยู่แบบนี้พร้อมทั้งอัปเดตเอาคอยเล็กๆน้อยๆกันครับไปตามรับฟังพร้อมกันเลยลุย สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 11 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็เลยนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ให้ผมกดไลค์กันหน่อยเนาะเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันใครที่เพิ่งมารับชมเนี่ยก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับเพื่อนครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยหลากหลายเหรียญก็ยังคงมีการปรับตัวอย่างต่อเนื่องหนีไม่พ้นทั้ง BitCoin เองในฝั่งของ Solana เองด้วยนะครับซึ่งในฝั่งของ Solana เนี่ยผมก็ได้มีการอัปเดตแผนกับเพื่อนๆที่เทรดที่ OKX เนาะซึ่งจะเป็นคนที่คลิกลิงก์ของผมเนี่ยแล้วก็จะได้เข้าห้องแผนเทรดฟรีนะครับเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX ของผมใต้คลิปด้านล่างผมรับจำนวนจำกัดเนาะเพื่อนๆสามารถสแกน QR Code Line ตรงนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมทำให้ครบเงื่อนไขแจ้งแอดมินว่าอยากเข้าห้องแผนเทรดนะครับสำหรับคนที่คลิกลิงก์ OKX ของผมเท่านั้นอันนี้ก็เป็นแผน Solana ที่ผมได้อัปเดตไปตั้งแต่วันที่ 7 นะอันนี้ก็เป็นแผน Solana ที่ผมอัปเดตกับเพื่อนๆในห้องแผนเทรดไปเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้าห้องวางแผนเทรดแบบนี้นะครับที่ผมวางแผนให้เนี่ยจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเปิดไปนะครับมันก็จะมีการปรับตัวลดลงมาบ้างนะไม่ได้บอกว่าจะต้องได้กำไรเลยนะครับแต่ว่าเราก็ run ตามแผนไปเนาะพอ run ตามแผนมาเนี่ยก็ส่งผลมาจนถึงช่วงปัจจุบันนะครับที่มีการปรับตัวมากว่า 200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็อันนี้เป็นแผนเดียวกันเนาะที่ผมเปิดไปตั้งแต่วันที่ 7 นะครับแล้วก็จะมี bitcoin ในช่วงปัจจุบันนะครับที่ผมเนี่ยได้วางแผนกับเพื่อนๆเนาะก็คือเพิ่งจะเข้ากันไปเลยนะครับล่าสุดเลยเนาะก็คือวันนี้ก่อนที่ผมจะมาอัปเดตคลิปนี่แหละครับก็เป็นคนที่คลิกลิงก์ OKX เช่นเดียวกันเนาะผมก็ บอกว่าเพื่อนๆเนี่ยผมเข้า position ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นล่าสุดนะครับที่เราอัปเดตกันนะครับผมก็บอกให้เพื่อนๆเนี่ยบังทุนได้เลยนะเพราะว่าเนื่องจากเริ่มมาถึงเป้าแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นว่าสัญญาณเนี่ยมันเริ่มแบบมีแรงขายมาเรื่อยๆแต่ยังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้อยู่นั่นเองนะครับทีนี้จะเห็นได้ว่าที่ผมได้พูดคุยกันไปนะครับในคลิปเมื่อวานนั่นก็คือในฝั่งของ ascending triangle นะถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นก็จะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมกรอบใหญ่เนาะ ซึ่งเป้าแรก กันก่อนสามเหลี่ยมกรอบเล็กตรงนี้นะครับต้องบอกว่า 37,000 ถ้วนๆมาถึงแล้วนะอันแรกนะครับที่เราได้คุยกันไปคือมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเห็นได้ว่าในฝั่งของโมเมนตัมเนี่ย เริ่มต่ำลงแล้วนะครับเริ่มมาถึงจุดที่ต้องบอกว่าอาจจะต้องเริ่มพิจารณานะครับในการแบ่งไม้ TP ไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ถือมาตามแผนตั้งแต่โซน 34,000 เลยนะอันนี้ตั้งแต่โซน 34,000 ที่เราได้คุยกันไปเลยนะครับสำหรับ Bitcoin แล้วก็อีกมุมมองนึงนะครับก็คือสิ่งที่ผมได้มองเห็นแล้วก็อัปเดตไปในคลิปเมื่อวานนั่นก็คือ ascending triangle เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ตรงนี้ซึ่ง target ยังคงไปต่อได้ถึง 39,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว run trend ตามเส้น EMA 10 ใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเส้นที่มีนัยสำคัญในภาพระยะสั้นแล้วกันเนาะเราจะได้ไม่เสียโอกาสในการ TP แล้วก็ในการเลื่อน stop loss บังทุนนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วใครที่มีของก็ run trend ต่อไป ใครที่ไม่มีของเนี่ยเพื่อนๆจะมาเข้าเนี่ยก็ต้องถามตัวเองว่ารับความเสี่ยงได้ไหมอาจจะรอให้เขามีการย่อพักตัวที่เส้น EMA ก่อนก็ได้นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะเห็นได้ว่าในภาพใหญ่เนี่ยยังคงมองโอกาสนะครับในการปรับตัวขึ้นไปถึงโซน 40,000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับได้อยู่แหละแต่ว่าจุดในการรอพักตัวเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ช่วงประมาณ 30,000 กว่าๆนะจนถึงช่วงประมาณ 20,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะก็จะเป็นช่วง low เดิมแถวๆนี้นะครับที่เป็นแท่งเทียน imbalance นะครับหรือแท่งเทียนที่มีแรงซื้อที่แข็งแรงแล้วก็จะเป็นในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็ฟิโบนัชชีที่สำคัญต่างๆก็ผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานแล้วเนาะเรื่อง Fear and Greed Index นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยมีความโลภค่อนข้างสูงจะเข้าช้อนตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอาจจะไม่คุ้มเสี่ยงในภาพระยะยาวผมใช้คำว่าภาพระยะยาวนะครับและเพื่อนๆก็จะเห็นในฝั่งของ RSI ที่ผมเปรียบเทียบกับให้ดูเช่นช่วงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงนี้เรารอในการย่อพักตัวจะดีกว่านะครับเขามีโอกาสที่จะย่อพักตัวอยู่ถ้าเรามาเข้าช้อนสักช่วงกึ่งกลางที่ RSI ลงมา test เนี่ยหรือช่วง low เดิมของ RSI ไปเลยเราจะได้จุดช้อนที่มันได้เปรียบกว่านะครับกับช่วงที่ RSI อยู่โซน overbought นั่นเองฉะนั้นแล้วกว่า RSI จะ reset เนี่ยผมมองว่ามันยังต้อง ใช้เวลาอีกนานนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับการที่ Bitcoin จะเกิดการ halving เกิดขึ้นในช่วงของกลางปีหน้าเนี่ยหรืออีกประมาณ100กว่าวันนะครับมันยังมีโอกาสและมีเวลาให้เราอยู่นะครับจะเห็นได้จากช่วงโซนสีเหลืองๆนะครับที่มีโอกาสและที่ราคา Bitcoin จะปรับตัวได้ถึงโซน 40,000 หรือจะ 44,000 48,000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับยังมีโอกาสในการร่วงพักตัวในช่วงบริเวณก่อนที่จะเกิดการ halving เกิดขึ้นอยู่เพื่อจะเห็นว่าเขามีการลงมา test low เดิมนะครับ trend line แนวรับสำคัญ low เดิมเนี่ยกระจายความเสี่ยงเอาไว้นะ Money Management เอาไว้นะครับเราไม่รู้หรอกอนาคตผมก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับเราเพียงแค่วางแผนเผื่อเอาไว้นะครับเราจะได้ไม่ต้องติดดอยหรือไม่ต้องซื้อของแพงจนเกินไปและก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะครับผมก็ได้บอกไปแล้วว่าให้ run trend นะครับตามในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นไปก่อนนั่นเองเนาะซึ่งเรามาดูในฝั่งของ Dogecoin กันบ้างนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแผน Dogecoin เนี่ยไปในห้อง Member นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เทรดที่ OKX เนาะจะเห็นได้ว่าผมวางแผนไปให้นานมากแล้วนะครับก็จะเป็นจุดเข้าแถวๆนี้เลยนะเราเข้ากันแถวๆนี้แล้วก็ TP แถวๆนี้ซึ่งมาถึงจุด TP จุดแรกแล้วนะครับแล้วก็ยังลุ้นต่อไปแล้วกันนะครับในการปรับตัวของ Dogecoin แต่จะเห็นได้ว่าในภาพ Time Frame Daily เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นแล้วนะครับอาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นเห็นได้ว่า Dogecoin เนี่ยมีการ break เส้นกดลงมาแล้วเนาะในฝั่งของแนวโน้มขาลงใน Time Frame 4ชั่วโมงเนี่ยในภาพใหญ่นะครับช่วงเวลานานมากๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ได้มีการ break ออกมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้เพียงแค่ว่าตรงนี้เนี่ยเราติดในฝั่งของ supply zone ที่สำคัญนะครับอาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผมมองว่าจุดเข้าเทรดของ Dogecoin ในภาพระยะยาวเนี่ยยังค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะผมใช้คำว่าภาพระยะยาวนะครับเนื่องจากการที่ Dogecoin ลงมาเนี่ยยังไม่หลุด low เดิมแถวๆช่วงประมาณปี 2021 เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีการ sideway บริเวณโซนนี้และก็ทำให้ Dogecoin เนี่ยไปทำ all time high ได้มีการลงมา test ยังไม่หลุดและ Dogecoin ก็พุ่งนะครับและยังคง sideway อยู่บริเวณโซนนี้นะครับกรอบนี้เลยผมเลยมองว่าในภาพใหญ่ๆใน Dogecoin เนี่ยยังคงน่าสนใจนะครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะวิ่งตอนไหนนะครับนี่ก็รุ้นกาวไปพร้อมๆกันเลยกันนะครับสำหรับ Dogecoin ต่อไปก็เป็นในฝั่งของ OP ในภาพ spot กันบ้างนะครับซึ่งผมก็มีการเข้าเทรด กับเพื่อนๆสมาชิก OKX เป็นเช่นเดียวกันนะครับผมก็เอาให้ดูอย่างเช่นเหรียญนี้ที่มันยังคงติดลบอยู่ผมก็เอาให้ดูนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกๆแผนที่ผมอัปเดตเนี่ยโอ้โหจะโชว์แต่กำไรอย่างเดียวเลยนะครับอันที่มันติดลบนะครับมันก็มีนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหแผนของผมเนี่ยมันจะถูกต้อง 100% ทุกๆ ครั้งทุกๆไม้ใช่แล้วเพื่อนๆต้องมีการวางแผนการเงินที่ดีกันด้วยเนาะเอาล่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์ของ OP กันนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมทำเป็นในฝั่งของ Triangle หรือ Falling Wedge เอาไว้นะครับเป้าของ Wedge เนี่ยจริงๆจะอยู่ช่วง High เดิมประมาณ 1.8 นะครับแสดงว่า OP เนี่ยจริงๆผมยังมองโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ เพียงแค่ว่าถ้าหลุด low นี้นะครับอันนี้อาจจะต้องยอมแพ้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในภาพ time frame 4 โมงเนี่ยนะครับโมเมนตัมเนี่ยเริ่มปรับตัวแล้ว แต่ว่ายังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้อยู่เนาะจุด cut เนี่ยจะเป็นช่วง low เดิมเนี่ยประมาณ 1.316 โดยประมาณนะครับหลุด low นี้เราอาจจะยอมแพ้อาจจะมีการย่อพักตัวเกิดขึ้นนะครับกลับมา test เส้นค่าเฉลี่ยอีกสักรอบนึงเป็นการยก low อะไรแบบนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้มั่นใจนะครับ ใครที่ถือ spot ก็ยังพอลุ้น run ต่อไปได้เนาะก็เป้าของเขาเนี่ยก็อยู่บริเวณ high เดิมประมาณ 1.81 นั่นเองนะครับ ไปเป็นในฝั่งของชิบะอะไรกันนะครับ ใน time frame daily เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่ชัดเจนนะครับโมเมนตัมก็ยังค่อนข้าง bullish อยู่นะครับก็หลุด low เดิมเนี่ยแถวๆนี้เราอาจจะต้องยอมแพ้ ซึ่งจุดที่ชิบะอาจจะขึ้นไปถึงเนี่ยผมยังมองโอกาสไปถึงช่วง 0.618 เลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นราวๆประมาณ 9,500 ตัวเลขไทยนะครับลากยาวไปถึงช่วงประมาณ 15,000 ตัวเลขไทยนั่นเองนะครับเพราะว่า โซนในฝั่งของแท่งเทียนเนี่ยผมว่าโซนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่แข็งแรงซะมากกว่านะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเริ่มยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้แล้วด้วยนะครับก็ลอง run trend กันต่อไปดูมาดูในฝั่งของ ARB เลยกันนะผมก็มองเป็นในฝั่งของ Double Bottom นะครับแล้วก็มีการพักตัวบริเวณตรงนี้นะซึ่งเป้าของ Double Bottom เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 1.21 สำหรับ ARB นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราลองวัดเป้าตามฟิโบนัชชีแล้วมันจะตรงกับ 0.786 พอดีเลยทีเดียวใครที่ถือ ARB อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแรงเริ่มอ่อนตัวลงมาบ้างแล้วนะครับ อาจจะมีการย่อพักตัว ถ้ายังไม่หลุดที่ 0.5 หรือหลุด low เดิมแถวๆนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ run trend ต่อไปได้แล้วก็กาวที่ 1.21 แล้วก็ราวๆประมาณ 1.28 เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุด TP ในภาพระยะกลางนะครับสำหรับใครที่เล่นสั้นเนาะ ส่วนใครที่อยากถือยาวเพื่อนๆอาจจะ run trend ต่อไปนี่ก็ตามสะดวกนะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่า ARB เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้อีกครั้งนะครับ ไปมาดูที่ AVAX เป็นเหรียญปิดท้ายกันนะครับเห็นได้ว่า AVAX เนี่ยมีการปรับตัวค่อนข้างชันพอสมควรยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่โมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างมาถึงโซน overbought จ๋าๆเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นได้จากตัวอย่างในช่วงนี้นะครับแสดงว่า AVAX เนี่ยใครที่มีของอยู่ยังสามารถ run trend ต่อไปได้ แต่ถ้ามีแท่งเทียนในการกลับตัวเมื่อไหร่เพื่อนๆจะสังเกตว่า AVAX เนี่ยมีการร่วงค่อนข้างแรงนะครับ แสดงว่าใครที่ถือของอยู่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมีแท่งแดงๆ หรือแท่งที่ทิ้งไส้เทียนเอาไว้ อันนี้ต้องเริ่มระมัดระวังอยู่เมื่อไหร่ที่เจอแท่งกลับตัวไม่ว่าจะเป็นการทิ้งไส้เทียน หรือเป็นแท่งแดงๆที่ปิดต่ำกว่าลงมาเนี่ยนะครับ อันนี้อาจต้องพิจารณา TP ออกมาก่อนแล้ว ค่อยหาจังหวะช้อนใหม่ก็ได้เนาะก็รอย่อในการพักตัวอะไรกัน แต่ใครที่มีของอยู่เนี่ย ผมก็ยังมองโอกาสในการไป test ช่วง high เดิมประมาณ 15.8 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับยังคงเป็นไปได้ เนื่องจากใน time frame daily เนี่ยยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่ชัดเจนมากมายนักนะครับแล้วก็จะมองโอกาสขึ้นไปถึงนี่เลยนะ 20.4 โดยประมาณนะครับก็จะเป็น supply zone ถัดไปนั่นเองนะครับที่ AVAX อาจจะขึ้นไปถึงได้นะครับใครที่อยากวางแผนกับผมไปแบบฟรีๆนะครับเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างนะผมจะมีวางแผนเทรดในห้อง LINE เพื่อนๆสแกน QR Code LINE นะครับตรงนี้แจ้ง UID กับแอดมินได้เลยว่าอยากเข้าห้องเทรดกับผมนะครับแต่ต้องเป็นคนที่คลิกลิงก์ OKX ของผมเท่านั้นผมรับจำนวนจำกัดตลอดชีวิตและผมก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะได้กำไรทุกไม้นะครับผมก็เอาตัวอย่างไปเพื่อนดูแล้วว่าไม้ที่มันติดลบมันก็มีไม้ที่ได้ก็มีนะครับผมอยากแสดงถึงความจริงใจไม่ได้จะดึงดูดเพื่อนๆมาว่ามีแต่กำไรเลยเหรอก็คงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆไม้ที่มันผิดทางมันก็มีเช่นเดียวกันอันนี้คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นทิ้งท้ายที่ Dogecoin กับความกาของ Dogecoin แล้วกันเนาะอย่างน้อยๆอาจจะมีการปรับตัวถึงขั้น 100% ก็ได้นะครับหรืออาจจะปรับตัวไปถึงประมาณ 0.85 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับจากการ break triangle ตรงนี้นะใครที่ถือ Dogecoin อยู่ผมก็เป็นกำลังใจแล้วก็กาวไปพร้อมเพื่อนๆด้วยเลยกันนะครับแต่ผมยังไม่ได้มีเหรียญ Dogecoin นะเดี๋ยวจะไปหาจังหวะเข้ากับเพื่อนเหาฉลามเลยกันนะครับก็ทิ้งท้ายนะครับกับเพื่อนๆเหาฉลามเนาะนั่นก็คือคนที่สมัครหน้าช่อง YouTube ของผมเนี่ยผมมีอัปเดตแผนเทรดทุกๆแผนสำหรับเหาฉลามเท่านั้นนะครับผมจะอัปเดตทุกแผนก็คือคนที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่วันละ10 บาทหรือเดือนละ300 บาทเท่านั้นนะครับอย่างเช่นผมมีอัปเดต Solana มีอัปเดตในฝั่งของ Pepe กันไปในห้วงเมื่อวานนี้นะครับตอนประมาณ 10 โมงเช้านะแล้ววันนี้ก็ได้ TP กันไปเลยนะครับก็ประมาณ 12% ในวันเดียวผมก็อัปเดตเพื่อนๆบอกไปแล้วนะครับอันนี้ก็มีทั้งแผน spot แล้วก็ future นะที่ผมอัปเดตไปให้ผมก็แยกส่วนให้แล้วนะครับว่าแผนไหนเป็น future แผนไหนเป็น spot แผนไหนเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอะไรยังไงนะผมก็วางแผนให้หมดเลยเพียงแค่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมครับเพื่อนๆเป็นการให้กำลังใจให้ค่าขนมผมแล้วกันเนาะกดสมัครได้เลยครับเพื่อนๆส่วนใครอยากขอเหรียญไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้ในวันถัดๆไปแล้วกันนะครับยังอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กับวันมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ